วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในการนี้ทรงพระดำเนินนำข้าราชการ นักเรียนนายร้อยและประชาชน เดินวิ่ง เส้นทางจากหน้าลานกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ผ่านพิพิธภัณฑ์ หนึ่งร้อย ปี จุดสิ้นสุดที่กองวิชาประวัติศาสตร์ ระยะทาง แปดร้อย เมตร สำหรับการแข่งขันรายการนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป ทั้งยังส่งเสริมให้มีการออกกำลังกาย เพื่อให้กำลังพลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หน่วยราชการและประชาชน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การสร้างเครือข่ายสุขภาพ และพัฒนาสัมพันธ์ระดับบุคคลและหน่วยงานอย่างยั่งยืนในอนาคต โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทต่างๆ ได้แก่ ระยะทาง สามสิบสาม กิโลเมตร ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร ระยะทาง สิบ กิโลเมตร จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ รายรวมทั้งผู้ชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบหก ราย และผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินเล็ก จำนวน สี่สิบแปด ราย ซึ่งรายได้จากการจัดการแข่งขัน จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย